สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่ใน Anime Dimension เหมือนเดิมเนาะซึ่งแน่นอนนะครับโค้ดเก่าหรือโค้ดใหม่พี่ก็จะแปะปักหมุดไว้ให้เหมือนเดิมนะครับผมน้องๆสามารถเข้าไปเติมได้เลยนะ ก็แน่นอนนะครับว่าวันนี้ <coughs> เป็นช่วงวันของฮาโลวีนเอ้ยไม่ใช่วันคริสต์มาสนั่นเองนะครับผมแน่นอนครับว่าทางเกมเนี่ยก็ไม่ได้มีอัปเดตอะไรเยอะแยะมากมายครับแค่เอาของเก่าครับผมกลับมาขายนั่นเองเนาะแล้วก็มีตัวละครใหม่นะครับอย่างเซเบอร์คริสต์มาสอาร์เธอร์แต่ต้องเรียกว่า เซเบอร์อาร์เธอร์คริสต์มาสได้ไหมหรือคริสต์มาส เซเบอร์อาร์เธอร์ดีวะ แล้วแต่จะเรียกละกันนะครับผมซึ่งแน่นอนครับว่าตัวนี้ขายในแบบเพชรนะซึ่งพี่ก็ตกใจเหมือนกันนะครับผมเฮ้ยขายเพชรเฉยเลย นี่เดี๋ยวเราให้ดูราคานะครับผม 2,500 เพชรและแน่นอนครับว่าอยู่กับเราแค่22 วันเท่านั้น และก็ออกพร้อมกับอิจิโกะโอ้ยบอกเลยนะว่าตัวนี้ค่อนข้างเก่งนะครับผมพี่ลองเข้าไปเล่นมาแล้วนะตัวนี้ค่อนข้างแน่นนะอาจจะด้วยพี่ได้ buff มาด้วยมั้ง พี่ <laughs> ไปกดสุ่ม buff มาเนาะปุ๊บก็ได้ของดีมาเลยนะแล้วคราวนี้ตีบอสตีมอนดีมากนะครับผมเพราะว่าตัวละครเขาเนี่ย มีการ buff ที่เพิ่ม speed นะครับผม เนี่ยจะเห็นเนาะว่ามี skill 3นะครับ ก็คือจะขยายดาบใหญ่ขึ้นคูณ2นะครับแล้วก็เพิ่ม speed ด้วยนั่นเองครับ10 วินาทีนะครับรวมแล้วเนาะแล้วก็ ultimate ของเขานะครับจะเพิ่ม speed ให้ตัวเองนะ speed ในหน้าที่นี้น่าจะเป็นวิ่งนะครับผมแล้วก็เพิ่มโอกาส cri 10%นั่นเองนะครับผมซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบ โอ้โหว้าวว้าวเลยอะพี่เล่นแล้วพี่รู้สึกโอ้โห <laughs> นี่ตัวเพชรนะเนี่ยดีกับตัว rate หลายๆตัวเลยนะ <laughs> เอาจริง พี่พูดเลยว่าแม่งดีกว่าตัว rate หลายๆตัวนะครับและเดี๋ยวแน่นอนครับว่าต้องมีคนถามพี่มาเยอะแน่นอนนะครับว่าเฮ้ยพี่ตัว rate เนี่ยกลับมาขายเนี่ยตัวไหนน่าซื้อบ้างนะครับผมอ่ะเดี๋ยวพี่จะอธิบายให้ฟังแล้วกันนะเอาแบบคร่าวๆก่อนที่เราจะไปรีวิวเจ้า Saber Author เนาะก็ อย่างแรกเลยนะตัวที่พี่แนะนำเนี่ยจะมีประมาณสัก 2-3 ตัวเท่านั้นแหละนะครับผมก็จะเป็นAccelerator นะครับ Naruto นะครับผมแชงคูดประมาณ 3 ตัวเนี้ยนะครับพี่จะแนะนำเนาะเพราะว่าตัวอื่นเนี่ย มันก็ไม่ได้ถือว่าแบบเก่งแล้วซื้อมาก็ไม่ได้ถือแบบว่าเอามาเล่นแล้วมันจะโหดกว่าตัวเก่าๆที่มีอยู่ในปัจจุบันเนาะ หรือตัวในที่แบบยังขายอยู่อ่ะตามเวลาของมันนั่นเองนะครับผม ต่อมานะครับประดับนะครับผมประดับเนี่ยพี่จะแนะนำอยู่ประมาณ 2-3 อย่างนะครับผมก็คือง่ายๆหาที่เป็น Attack 12% นะครับผมแล้วก็ลด cooldown นะครับผมแค่นี้แหละนะครับที่สำคัญสำคัญเลยเนาะ cooldown เนี่ยก็ต้องเป็น 10% นะถึงจะโอเคนะครับผมถ้าน้อยกว่านั้นก็ไม่น่าเล่นนะครับส่วน damage เนี่ยก็ 12% ส่วนอีกอันนึงเนี่ยจริงๆก็ไม่ค่อยอยากแนะนำไม่ใช่หรอกมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็คือ damage ตรงนี้เนาะ critical damage เนาะพี่คิดว่าเอาเป็น boost damage ดีกว่านะครับผมเนาะก็รอดู buff รองถ้า buff รองดีก็ใช้อันนั้นเลยนะครับผมซึ่งพี่สุ่มแล้วเกลือนะครับผมก็ ก็ช่างมันนะครับส่วนสัตว์เลี้ยงนะครับกลับมาใหม่นะครับเยอะแยะเลยนะครับแล้วตัวไหนน่าใช้นะครับคุรุมิครับที่เปิดขายอยู่ตลอดอยู่แล้ว <laughs> โอเคประมาณนี้ก็จบเลยแล้วกันนะสำหรับอัปเดตเรื่อง raid เนาะและแน่นอนครับว่า raid เนี่ยกลับมาเปิดทั้งหมดเลยนะครับที่เอามาขายในรอบเนี้ยนะครับผมว่ามีตัวไหนมาก็ลองไป เล่นดูกันละกันเนาะเพราะว่าพี่ก็ไม่ได้แนะนำให้ลงเท่าไหร่นะเพราะว่าก็ลงของใหม่ๆที่เรายังลงไม่ครบหรือว่าลงแบบเพื่อจะเอาฉายาที่เรายังลงไม่ครบนั่นเองนะพี่ก็ยังฟาร์ม ไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะมีฟาร์มโกคูมา23แล้วก็ยังไม่ครบ <laughs> ลูฟี่ก็ยังไม่ครบที่เหลือก็แบบ1 2 3 4 5 6 7บางอันก็เล่นไป10ตาอ่ะมีนี่ของโยโรอิจิสมัยที่มันมาใหม่ๆพี่ก็ดีดเล่นเยอะเหมือนกันแค่นั้นแหละ แล้วก็ไปเล่นอีก raid ทุกวันนี้นะครับผมอันนี้ก็บอกแบบคร่าวๆแล้วกันนะเดี๋ยวเรามารีวิวเจ้าเซเบอร์ตัวนี้กันดีกว่าว่ามันประมาณไหนนั่นเองนะครับผม ห้อง test ตรงไหนวะอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> พี่ไม่ได้เล่นเลยนะผมตั้งแต่อัปเดตที่แล้วคือเข้ามาเล่นฟาร์มโกคูแล้วก็ออกแบบเข้า1ชั่วโมงเข้ามาเล่นแล้วไม่ได้เข้ามาเล่นแบบว่าโหฟาร์มจริงจังแล้วเข้ามาเล่นก็แบบ กด auto click อะ <laughs> ใช้ตัวเนี่ยครับผมไออะไรนะตัวฮิวเลือดอะ ไอตัวเนี่ยมิโกะแล้วก็กด skill ทิ้ง ยืนไม่ใช่แบบ auto click รัวแล้วแบบกด1 2 3แบบชิวๆมัน auto click ได้นะคนดูไม่ต้องไปกด macro แบบกดจุ๊กอะไม่ได้มีปัญหานะครับอ่ะเดี๋ยวเรามา test กันดีกว่าว่าเป็นยังไงเนาะสำหรับตัวนี้นะครับ อ่ะโอเคอย่างแรกเลยเนาะ skill 1นะครับผมนี่รูดปุ๊บเนี่ยจะเป็นอมตะซึ่งเท่าที่พี่ดูอะพี่ว่ามันผิวกว่าตัว อื่นๆนะมันจะคล้ายๆ skill ของ โคคุชิโบเองจะเห็นเนาะท่าจับมันเห็นไหม มันคือท่าเดียวกันของโคคุชิโบเว้ยและแน่นอนครับว่ากดปุ๊บ น่าจะโคคุชิโบนะskill 3ของโคคุชิโบคือมันจะไกลมากเลยเว้ย เห็นปะ แล้ว cooldown เร็วมากนะครับผมโอ้โหโคตรดีพี่บอกเลยมันเหมือนเอาตัวแบบ ที่แบบ skill นั้นดีๆของมันอะมาใส่เว้ยแต่ข้อเสียมันก็คือมันแบบมันไม่ได้มี damage แบบตุ้มตามหลังแบบสวยๆอะมันไม่ได้มีงั้นนะมันก็มีแค่เอฟเฟกต์ง่ายๆหน่อยนะครับ ต่อมานะครับผม skill 2 skill ใครครับ แอตโทโฟลครับผมที่บินขึ้นไปแล้วก็ตีบัลเล่ลงมาใช่ไหมอันนี้ตีของขวัญลงมาครับผม ซึ่งแน่นอนครับว่า skill นี้มันเป็น skill damage ของแอตโทโฟอยู่แล้วนะครับผม skill damage หลักเลยอันนี้ก็เช่นเดียวกันครับเป็น skill ที่ทำ damage ค่อนข้างแรงนะครับผมต่อไปครับ skill 3นี่ก็ skill มาตรฐานของเซเบอร์อยู่แล้วนะครับผม นี่นะดาบใหญ่ ของร่างอัลเทอร์นะอยู่แล้วเนาะซึ่งโอ้มัน buff อะให้ตีเร็วอะดูดิ คือ มันจะดียังไงแล้วปะ เปิด buff ซองจิงวูเว้ย แม่งคีดุมาก รู้ ปัด ดู damage ขึ้นเดี๋ยวคนรู้ <laughs> โคตรรัวนะ แล้วก็ใส่ buff ของตัวอื่นเสริมเข้าไปอีกนะพี่บอกเลยว่าแม่งโคตรดีครับผมพี่เอาไปตีบอสแบบหลุดปรื๊ดเลยแบบพี่ยังงงอ่ะ แล้วถ้าแบบช่วงนั้นอ่ะอยู่ในช่วงที่แบบคุโรมิใกล้ๆสุดหลอดนะแล้วมันวน skill ได้นะโคตรดีคนดูแม่ง รัดจัดนะครับผมแล้วก็ ultimate ครับผมultimate ที่ตอนแรกพี่ตกใจกับเสียง ส่งโกคูก็มานะครับผมพี่ไม่รู้คนดูได้ยินเสียงปะพี่ลืมเปิด นะ คือแบบ เอาลืมเปิดเสียงเนี่ย โลโล ลืมเปิดเสียง อ๋อเปิดอยู่ <laughs> อ่ะโอเค อ่ะโอเคนี่อ่ะก็คือ ultimate ของเขาเนี่ยก็ฟาดไปข้างหน้าตุ้ม ไปข้างหน้าทั้งแถบนะคนดูเนี่ย3อย่างเงี้ยนะซึ่งระยะความไกลเอาจริงๆมันก็ไม่ได้ไกลเวอร์นะ เนี่ยประมาณเนี้ย เห็นไหมมันก็ไม่โดนละนะก็ตีไว้ประมาณสัก 3-4 บล็อกนะกะดีๆมันกะถูกอยู่แล้วล่ะเพราะเรารู้ว่า ulti มันสั้นพอเรารู้ ulti มันสั้นปุ๊บอะเราก็จะพยายามไม่กด ulti ให้มันไกลๆเนาะเพราะปกติเซเบอร์เนี่ยแม่ง ulti ไกลทุกตัวนะครับผม แล้วก็เอาแบบตรงๆนะโดยรวม skill ของเขาเนี่ย อมตะแค่ skill 1กับ ulti เท่านั้นนะซึ่งมันก็สมกับเป็นเซเบอร์แล้ว ปกติเซเบอร์ก็มี skill อมตะไม่ค่อยเยอะแล้วร่างออเทอร์เนาะ นะอันนี้ก็มีแค่ ulti กับ skill 1ที่เป็นอมตะขึ้นมาซึ่งแน่นอนครับว่า เล่นแล้วไม่มีปัญหาเรื่องการตายนะเพราะว่า skill 1เขาแบบพุ่งได้ไกลมากๆนะครับสำหรับ story เนาะเดี๋ยวเราไป test กันดีกว่านะครับว่า story กับบอสรัฐเนี่ยมันประมาณไหนนะสำหรับตัวนี้นะครับผมส่วนไอ้เรื่อง rate อะไรนะพี่อธิบายไปแล้วเดี๋ยวน้องๆถ้าคนไหนที่แบบว่าถามว่าเอ้ยพี่ พี่แนะนำอะไรเงี้ยย้อนกลับไปดูตอนก่อนหน้านี้นะครับใครที่เกาะข้ามมาเนาะเพราะพี่ไม่ได้ทำคลิปแยกหรอก ยังไงมันไม่จำเป็นที่ต้องทำเพราะว่ารีวิวซ้ำแล้วซ้ำอีกนะครับสำหรับตัวเก่าๆเนาะโอเคเดี๋ยวเราตัดไป test กันดีกว่าว่ามันจะได้ประมาณไหนนั่นเองนะครับผม โอเคเราก็เข้ามาแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาพูดกันดีกว่าว่าประมาณไหนสำหรับ story แล้วก็แน่นอนครับว่าตอนนี้มันก็มีอีเวนต์คูณเหรียญ rate กับคูณ EXP ด้วยนะน้องๆก็อย่าลืมไปลองฟาร์มกันดูนะครับผมมันค่อนข้างดีอ่ะสำหรับพี่นะเพราะว่ามันเป็นอีเวนต์ที่แบบ แจกของ ตอนแรกคิดว่าจะแจกของแจกอะไรเยอะนะสรุปไม่ได้แจกอะไรแล้วก็ไม่ได้มีอีเวนต์อะไรก็แบบแค่ คูณ2นั่นแหละนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาพูดถึงเจ้าเซเบอร์ตัวนี้กันจะเห็นเนาะว่าเวลาพี่เล่นเนี่ยมันพุ่งหรือเวลามันลากมอนเนี่ยมันค่อนข้าง ลื่นเลยแบบ มันลากดีมากแต่ข้อเสียของมันก็คือนะครับผม ด่านเนี้ยมอนมันเกิดช้าครับมันทำให้ตัวละครเราอะที่วิ่งเร็วหรือเคลียร์มอนเร็วอะเกิดปัญหาครับผมก็คือกด skill ไปแล้วครับมอนแม่งยังไม่เกิดนะครับผมก็เหมือน damage ฟรีเนาะซึ่งมันก็เลยจะแบบลำบากนิดนึงในตอนเล่นนะครับผมอันนี้ก็ต้องเล่นไปหลายๆรอบถึงจะเริ่มเซียนนั่นเองนะครับผมแล้วก็แน่นอนครับว่าเราจะได้กดบ่อยมากขึ้นนะครับผมในการฟันเนาะเพราะว่า skill 3เนี่ยดีจริงๆนะคือแบบเราแบบ skill มอนแล้วมันไม่ตายมันเหลือเราก็กดฟันเลยจับจับจับไม่จำเป็นต้องไปรอ skill หรือลากมอนอะไรกับประมาณนี้นะครับผมส่วนตีบอสครับไม่ต้องพูดถึงครับตัวนี้แม่งเกิดมาแบบ ฆ่าบอสแบบ สุดอะเออจริงคือ skill มันแบบ ค่อนข้างดีอะในการเคลียร์บอสอะนะครับผมเพราะเซเบอร์เนี่ยถ้าเราเล่นเรารู้จะรู้แล้วเนาะว่าตัวนี้แม่ง damage มันหนักอะแล้วก็มี skill แอตโทโฟนะครับ skill 2ที่เอามารีด damage อีกแล้ว skill 3ที่ฟันแล้วเร่ง speed อีกโอ้โหแม่งครบมากนะครับผมส่วน ulti เนี่ยบางครั้งอะไม่ต้องไปกด ใส่มอนก็ได้นะเพราะว่ามันยืนไล่นานนะพี่คิดว่ากด3หรือลาก1 2เนี่ยง่ายกว่านะครับผม แล้วก็แน่นอนครับว่าเวลาเล่นเนี่ย skill 1กับ2เนี่ยมันจะ cooldown เร็วมากนะครับผมซึ่งมันจะต่างกันประมาณวิ2วิน้องๆก็พยายามกดปุ๊บแล้วก็กด skill 2ปุ๊บแล้วก็กด skill 1ให้มันดีๆนะครับผมมันจะแบบต่อเนื่องกันเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนั่นเองนะครับ ส่วนเจอบอส มาคิมะเนี่ยเลือดเยอะแค่ไหนก็แป๊บเดียวครับไม่ได้มีปัญหาอะไรแล้วก็ไม่จำเป็นมาถึงปุ๊บต้องกด ulti ก่อนนะพี่แนะนำว่าเวลามาถึงปุ๊บนะครับให้กด3แล้วกด2แล้วก็1แล้วก็ ulti นะครับผมไม่ต้องรีบนะเพราะเดี๋ยว2กับ1มันก็โหลดเสร็จพอดีแล้วล่ะนะครับผมน้องก็ลาก2 1ต่ออีกนะครับผมซึ่งแป๊บเดียวบอสก็ตายแหละนะครับ ซึ่งก็ทำเวลาเร็วพอสมควรเลยนะเร็วเท่ากับอิจิโกะร่างดำเลยแต่แน่นอนครับอาจจะด้วยมี buff ที่ดีกว่าเนาะมันก็เลยได้เร็วกว่าอะไรประมาณเนี้ยนะครับผมแต่ถ้าเล่นดีๆตัวนี้พี่คิดว่าถ้าลากเซียนๆหน่อยนะคิดว่าแม่งเร็วมาก <laughs> เร็วเร็วกว่าตัว late กับตัวเติมหลายๆตัวเลยนะอันนี้พูดตรงๆนะครับผมต่อมาครับบอสรัสเนาะบอสรัสต้องบอกก่อนนะพี่ลงถึง2รอบเลยนะในคลิปนี้นะเพราะว่ามันไม่ค่อยมีอะไรอ่ะนั่นแหละคลิปนี้มันก็เดี๋ยวจะจบละพี่ก็เลยลงให้ดูเนาะอันนี้คือพี่ลองกดแบบมาถึง boost เลย boost damage ให้สุดเลยนะครับทั้งใช้ทั้งซองชิงวูแล้วก็เอส เซเบอร์นะครับ ulti รวมไปเลยนะครับผม แล้วเราก็ skill 3เลยครับ ซึ่งแน่นอนครับมันจะ จบแบบไม่ดีเพราะว่าเห็นไหมเจ้าคุรุมิมันจะทำการ reset cooldown ตอนที่เราแบบฆ่าบอสตายพอดีครับซึ่งอันเนี้ยเวลาเรา boost เราก็ต้องกดดีๆเล็งดีๆอ่ะนะครับผม เพราะว่าบางครั้งอ่ะ เวลาเราใช้จะเห็นว่า ulti พี่ว่าวนะครับผมซึ่งมันมีโอกาสว่าวเหมือนกันนะครับสำหรับ skill ulti นะครับผม แต่ skill ที่จะไม่ค่อยว่าวเลยก็คือจะเป็น skill 2กับ skill 3เนาะที่จะน้อยมากเพราะเรากะระยะเดาทางระยะถูกแล้วก็ค่อนข้างง่ายนะครับส่วน skill 3เนี่ยพยายามกดให้โดนตลอดนะเพราะว่ามันมี damage แรงพอๆกับ skill 2เลยนะครับผม ส่วน skill 1เนี่ยอันเนี้ยเอาจริงมันคือโคคุชิโบะถ้าน้องอยากจะทำ damage ให้มันเป๊ะๆไม่ต้องกด spacebar เวลาใช้ครับก็กด skill 1เฉยๆเนี่ยแหละกดปุ๊บแล้วก็ให้มันสไลด์แบบตรงๆอ่ะมันทำ damage ได้ดีกว่ามาเดี๋ยวเหลืออีกรอบนึงนะครับรอบนี้พี่จะเรียกว่าไงอ่ะ ไม่ใช้ตัว assist ลงมาพร้อมกัน2ตัวนะครับจะผัดกันลงนะซึ่งก็จะรอบแรกเป็นเจ้าซองคิวูก่อนแล้วเดี๋ยวรอบต่อไปจะเป็นเซเบอร์เนาะพี่คิดไว้อย่างนี้นะครับผมนะนี่ดูนะ ซึ่งจะเห็นเลยนะว่าพี่ฟันบ่อยมากนะครับและหลอดของคุรุมิมันเพิ่มเร็วครับเวลามันฟันเนาะ ซึ่งแน่นอนมันเร่ง speed ในการฟันอยู่แล้วนะบางครั้งพี่ก็ยังคิดนะเชื่อกด ulti คุ้มเปล่าวะ <laughs> แต่ถ้ามันไม่คีย์มันก็ไม่ค่อยคุ้มแต่ถ้ามันคีย์ขึ้นมามันค่อนข้างคุ้มครับแบบอย่างเงี้ยซองคิวูเงี้ยมัน buff คีย์อยู่แล้วยังไงเราก็กดไปเถอะนะครับผม ฟันแบบยับหมาอยู่แล้วนะครับผมเนี่ยมาเจอโคโคชิโบเนี่ยถ้าเรากะเป็นเห็นไหมไม่มีว่าวโดนตลอดครับผมสำหรับ skill เนาะ แต่ก็ต้องกะดีๆ <laughs> นี่เห็นไหมหลอดคุรุมิพอดีเลย นี่เป็นไงจัดไปเลยครับชุดใหญ่โอ้โหแบบบอกเลย ฟันมันมากนะตัวนี้เล่นมันมากถ้าใครแบบเล่นเอามันอ่ะตัวนี้โคตรมันนะครับผม คือแบบ หลังๆมาเนี่ยไม่ค่อยมีตัวที่แบบทำให้มันรู้สึกแบบ OP อ่ะตัวนี้มาก็มาค่อนข้างว้าวเลยนะแล้วก็ทำเวลาไปอยู่ประมาณ51 วินาทีนะซึ่งก็ ถือว่าเร็วอ่ะสำหรับตัวบรรดาตัวเพชรที่พี่เคยทำมาเนาะแต่สำหรับตัว rate ก็ไม่ค่อยมีหรอกที่จะทำได้น้อยกว่านี้นะครับผมอ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้เนาะ